ตามไร่ตามนาตามห้วย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน พอกับลุงน้อยคือเก่าแล้วครับ แต่ว่ามื้อนี้ลุงน้อยพักการ ตึกแหไว้นะสักก่อนมื้อนี้ ลุงน้อยพาไปใส่จั่นครับ นี่แล้วอยู่หัวหน้าแล้วครับ ลุงน้อยเคยบอกให้ฟังตอนคลิปเที่ยวก่อนนี่ลุงน้อยเฮ็ดจั่น สอนวิธีเฮ็ดจั่นน่ะนะ เฮ็ดจั่นให้เบิ่งแล้ว มี เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าลุงน้อยใส่เบิ่งแน่ว่าซั่น แต่ตอนนั้นตอนผมเฮ็ดให้เบิ่งนั่น มันยังบ่ ฤดูเป็นฤดูกาลใส่ใส่จั่นนะครับ บาดนี้ลุงน้อยก็เลยว่าถึงฤดูกาลใส่แล้วลุงน้อยสิไปใส่เบิ่งนะ ว่าวิธีการใส่แนวใด เฮ็ดแนวใด ใส่แนวใดจังสิปลามันจังสิเข้าแนวใดนะครับ ไปไปเบิ่งกันพี่น้อง ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าครับสี่โมงแลงกว่าๆใกล้สิ สี่โมงกว่าแล้วล่ะใกล้สิค่ำละ เฮาไปเวลาไปใส่ในเวลาไปใส่แล้ว ครับไปลุยกันครับว่า ไปลองใส่เบิ่งว่ามันสิ สิได้บ่ ไปพี่น้องไปเบิ่งกันครับ นี่ครับพี่น้องจั่นลุงน้อยเฮ็ดไว้แต่พุ่นละแต่ตอน คลิปก่อนนี่ที่ลุงน้อยเฮ็ดให้เบิ่งนี่แหละครับ จั่นตัวนี้แหละครับ คันผู้ใดอยากเฮ็ดเป็นก็ กดเข้าไปเบิ่งครับ วิธีการเฮ็ดจั่น ลุงน้อยเฮ็ดให้ละเอียดเลยครับผู้ใดเบิ่งก็เฮ็ดเฮ็ดเป็นได้เลยนะครับ ไปเที่ยวนี้ลุงน้อยสิพาไป ไปใส่ให้เบิ่งบาด ใส่แนวใด ไปพี่น้อง ไปใส่พุ่น เดี๋ยวแบกก็ได้ครับจัดก็ได้มันหลังไงครับ เอาไปทีละอัน นี่พี่ลุงน้อยเฮ็ดเตาถ่านไว้ครับ เตาผี เพิ่งควรได้น้อยหนึ่งครับ สิบกว่าสอบแล้วล่ะครับ ครับครับไปลงไปทางลุมครับ ลุงน้อยก็อยู่ จังซี่แหละครับ หาอยากหากินน้ำไห้น้ำหน้า ชีวิตของคนอีสานจังซี่แหละครับพี่น้อง อยู่กินกับธรรมชาติ ความสุข ชีวิตลุงน้อยก็จังซี่แหละครับ กับพ่อใหญ่ขอม พ่อใหญ่ขอมนี่เป็น เป็นคนที่ ลุงน้อยเคารพนับถือเพิ่นเด้ เป็นคนที่เพิ่นลูกหลานเพิ่นบ่ค่อยอยู่นำนะเพิ่นอยู่กับเมียเพิ่นสองคน ลุงน้อย มักชีวิตแบบเพิ่นนะ เป็นคนเรียบง่าย ลุงน้อยก็เลยไปไสก็ไปเอิ้นว่าแต่เพิ่น เขาในเมืองในเมืองจังซี่ ลุงน้อยก็พาเพิ่นไป ก็มีความสุขอีกแบบนึงครับ ได้ ซอยกันเบิ่งแยงกันนะครับคนบ้านเฮา นี่คือ เขาตัดกกไม้นำริมทางนะครับ เขาเลยมาถิ่มใส่หน้าให้ลุงน้อยลุงน้อยก็เผาใส่หน้ามันงาม นะครับ ไปพี่น้องไปห้วยพุ่นละ ไปแบกเอาเลยพี่น้อง <laughs> หลังไง แบกไปเท่าละหลังมือใส่มือละหลังแต่ว่ามือนี้ลุงน้อยสิไปใส่เบื้องหลังเดียว ลุงน้อยเฮ็ดไปสามหลังนี่แหละครับ ใส่ไว้หาได้กินเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อใดบ่ได้ไปหาก็ หามันเข้าก็พอได้ปนได้ยัง ก็บ่ได้ซื้อนะพี่น้อง นะครับหน้าลุงน้อยลงไปห้างหวย ครับพี่น้องฮอดไม้แล้วล่ะครับ นี่ครับ มองเคยมาตึกแล้วครับ มองได้ปลานิ่นเอ้ยปลาปลาในนะ เขาบ่มีความมาตึกอยู่นี่ตึก แถวนี้แหละครับ ใส่ถิ่มไว้เนาะหามันได้กินเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย หาได้ปนได้แกง ไปพี่น้องไปเบิ่งวิธีการใส่ เขาสิขุดลงจังหน่อยพี่น้อง ขุดลงให้มันเป็นร่องนั่น วิธีการใส่จั่น เราก็เอาจั่นมาครับ มาวัดเบิ่ง นี่พอดีเลยครับ พอดีเลยครับ ข้อสำคัญพี่น้องอย่าให้น้ำมันท่วมนี่เด้อย่าให้มันท่วมเพราะว่าปลาเข้าไป ปลาเข้าไปแล้วมันมันสิหายใจบ่ได้ตายนะครับ ตรงตอน หน้าฝนกับฝนตก <coughs> หน้าฝนมาใหม่นะครับเอาไปใส่ฝนตก เฮาก็เบิ่งกับน้ำท่วมก็ยับขึ้น แต่ว่าให้น้ำเราซ้ำนี่พอดีครับระดับนี่ มันสิ พอดีพอดีครับปลาเข้าง่าย นี่ บ่ได้เอาหยังอ้อยหรอกครับพี่น้อง นี่ลูกลอยสิให้เบิ่งซะก่อน <coughs> มันเข้ามามันหามัน หลีมันหาอยากหากินมันนั่นแหละครับ มันก็ มาหมุน หมุนปั๊บก็อยู่หล่นนะครับ นี่ มันมามันก็ลอยมา สู้ว่ามันลอยมาเนาะ ลอยมามันก็ว่ามันโกนใหม่เนาะมันก็เข้าไป ไปมันก็ไปของเสือกตัวนี้ก็ปิด ปิดก็ออกมาได้นะครับ นี่คือ ภูมิปัญญาของ ของผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนเพิ่นพาเฮ็ด เก่งครับผู้เฒ่าสมัยก่อนนี่ คิด หาวิธีหาอยากหากินสิล่ะครับ บ้านเฮาก็เอานี่เด้ครับพี่น้อง เฮาก็เอาเฮอะเอา เอาเฮ็ดเป็นเหยาะ ไว้ทางหน้ามัน นี่ ผักตบผักหยังมาใส่ไว้เฮอะไม้เฮอะไร เอามากองไว้ มันก็ว่ามันเฮอะ งาไม้งาอะไรมากองไว้ทั้งนานี่แหละครับทั้งตาจันนี่ <coughs> ทั้งนาจันครับเพราะว่าปลามันก็ ให้มันงงให้มันอันนี้นะมาหมุน หากินไม่เรื่อย กับดักมันก็ว่าง่ายๆซะครับกับดักปลานั่นล่ะ จันก็คือกับดักปลานั่นล่ะ เขาก็เอามา ล่อมันไว้บังไว้ ลอยลอยมาเรื่อยๆ เอาผักตบผักหยังมาลอยไว้ครับบัดนี้ ใส่ไว้พี่น้อง นี่ครับ ใส่แล้วเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อย ใส่ไว้กะ มืออื่น มันอาจจะบ่เข้าครับเพราะว่ามันใหม่ จักมือสองมือ แต่ว่าก็มาลงเที่ยวลงมาเบิ่งครับ มันยามง่ายอยู่ดอกครับ มันสิบ่มันสิเบิ่งแป๊บเดียวก็หูนะว่ามันคันมันลั่นนะครับต้นนั้นลั่น สิมีฝานะต้นนั้นตกลงปั๊บ คันอันนี้ตกลงปุ๊บแสดงว่ามีปลาเข้าไป สิยามง่ายครับเฮาเฮามาเฮาไปยืนเบิ่งสูงๆมันก็ได้ครับ ถ้ามันลั่นก็แสดงว่าปลาเข้าคันบ่ลั่นเฮาก็บ่เป็นหยังบ่ต้องมายามกัน บ่ต้องย่างลงมานะ ง่ายครับ นี่แหละครับคือวิธีการใส่ พุ่นละครับบัดมายามพุ่นละลุงน้อยจังสิพา มาเบิ่งอีก ครับพี่น้องใส่เรียบร้อยครับ วิธีการใส่จั่น ตอนใส่บ่ยากครับ มองยากมองเฮ็ดนะครับตอนเฮ็ดเฮ็ดยากครับเฮ็ดเป็นผมเฮ็ดเกือบมือนึงอยู่เด้ ไม้มันก็เฮาก็เอาเศษไม้เศษอะไรมาเฮ็ดครับผู้ใดอยากเฮ็ดเป็นก็เบิ่งในคลิปลุงน้อยนะครับกดเข้าไปว่า วิธีทำจั่นของลุงน้อยตามฮอยอีสาน ลุงน้อยเฮ็ดแบบละเอียดเลย นี่ครับก็ เบิ่งแล้วก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือน ลุงน้อยตามฮอยอีสาน เพื่อสิเป็นพลังกำลังใจให้ลุงน้อยได้เฮ็ดคลิป ใหม่ๆ เฮ็ดคลิป ม่วนๆมาให้เบิ่งอีกบ่ว่าสิตึกแหใส่เบ็ด เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้เบิ่งละพี่น้อง ติดตามได้เด้อครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ